สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกันกับแนวทาง สี่ ฮานอยเช่นเคยนะครับก็จะเป็นนอยพิเศษนอยปกติ วี ไอ พี แล้วก็พัฒนานะครับ เมื่อวานเนาะของเราก็ยังดีนะครับพี่ๆมาสามนอยหลุดไปหนึ่งนอยหลุดไปหนึ่งนอยเนาะก็คือฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับให้ห้ากับหนึ่งผลที่ออกแปด สี่ สี่ สอง สามนะครับของเราไม่มานะครับฮานอยปกติให้ห้ากับเก้าผลที่ออกเก้า เก้า สอง สาม เก้าใครรูดที่เก้า เด้งบนเด้งล่างนะครับของเราเข้าไปที่เก้า สาม สาม เก้าเน้นๆนะครับ มาสายรูดด้วยนะครับยินดีนะครับ ส่วนอีกหน้านะครับผม จะเป็นฮานอย วี ไอ พี วี ไอ พี ผมให้ศูนย์กับหกผลที่ออกเก้า หนึ่ง เจ็ดกับเจ็ด หกใครรูดที่หก เข้าไปที่หก เจ็ด เจ็ด หกเน้นๆนะครับอันนี้ก็มาสายรูดแล้วก็สายเจาะนะครับ ส่วนฮานอยพัฒนาให้หกกับศูนย์นะครับผลที่ออกห้า หนึ่ง ศูนย์กับ แปด หนึ่งเนาะหกไม่มานะครับใครเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นะครับ มาเด่นรองกับตัวเจาะนะครับฮานอยพัฒนา ส่วนแนวทางของวันที่สิบเก้านะครับพี่ๆวันที่สิบเก้า ก็ขอให้พี่ๆสมาชิกที่เข้ามาติดตามนะครับแนวทางเราขอให้โชคดี เฮงๆปังๆนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับวันนี้ผมได้เลขสามกับเลขสองนะครับ รูดไปที่เลขสอง สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง แปด สาม ศูนย์ สาม สี่ สาม แปดนะครับสามตัว สาม สอง ศูนย์นะครับ อันนี้ฮานอยพิเศษนะครับผม ส่วนฮานอยปกติ ส่วนฮานอยปกตินะครับผมได้ไปที่เลขเก้ากับเลขสองนะครับพี่ ในรอบนี้ก็ยังเด่นที่สองนะครับ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง ห้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า ห้านะครับสามตัวเก้า สอง ห้า ตัวเน้นตัวเจาะนะครับสอง ห้า สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์นะครับผม ท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับฮานอยพิเศษกับฮานอยปกตินะครับผม ส่วนอีกหน้านะครับ อีกหน้าจะเป็นฮานอย วี ไอ พี กับพัฒนา ฮานอย วี ไอ พี นะครับวันนี้ผมได้เลข สอง กับเลขหกนะครับรูดที่ สอง สอง หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า หก หนึ่ง หก สอง หก เก้า นะครับ สามตัวหก สอง หนึ่ง อันนี้ฮานอย วี ไอ พี นะครับ นะครับผมประมาณนี้นะครับฮานอย วี ไอ พี ส่วนฮานอย พัฒนา พัฒนาผมให้ไปที่เลขเก้ากับเลขห้านะครับ รูดไปที่ ห้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า แปด นะครับสามตัวนะครับผม เก้า ห้า แปด นะครับ ก็นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับท่านใดที่เนาะชื่นชอบในแนวทางสี่ฮานอยนะครับก็ทำเป็นแยกนอยให้แต่ละรอบนะครับก็ขอให้ในวันนี้แนวทางเฮงๆปังๆขอให้พี่ๆโชคดีนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ